ตอนนี้กำลังจะเดินทางไปฟิลิปปินส์
อันนี้ซื้อเครื่องบินส่วนตัวไว้
บ้านเราอร่อยกว่า The แก๊งหายหมดเลย ยูทูบเบอร์ ที่นี่เรียกว่ามันตาเฟียส น่ารักเลย
เดินไปบอกเขาน่ารักแค่นั้นนะ
ขออีกทีละ Your Instagram for my fan บ่อน้ำพุร้อนที่ร้อนที่สุดในประเทศฟิลิปปินส์ คอดำขัดตั้งแต่เด็ก
อันนี้เหรอ
โอ้ แป้งรู้ว่าเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่องอาร์ตี้กานต์ชนก ตอนแรกอ่ะไม่ได้อยากถ่ายเท่าไหร่หรอก มีสาวบอกให้ถ่าย
เพราะว่า
ไม่ใช่ว่ามีสาวบอกหรอกเห็นสาวพี่ก็เลยถ่ายเลยอ่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เออ
เพราะว่าสาวชอบเลยคะ
เพราะว่าสาวชอบผมเอาหมดอยู่แล้ว
นั่น
ก็คือตอนนี้กำลังจะเดินทางไปฟิลิปปินส์ไปโคลอนใช่ป่ะเขาเรียกโค
โคลอน
โคลอน
ใช่ palawan
ไปไปดำน้ำ
ต้องรอด้วยเหรอ
นี่นี่ต้องถ่ายเดินเห็นสาวหน่อย
นี่เห็นสาว
แต่ปิดหน้าไว้ก่อนยังไม่เปิดเดี๋ยว
เปิดท้ายคลิป
เปิดเปิดถ่ายคลิป
สมาชิกลับ <laughs> ถ้าอยากเห็นว่าหน้าตาเป็นยังไงก็ดูให้จบคลิปนะคะ
ไปดูที่จอจานใช้ดีครับ
เอ้ยอย่า spoil ดิ
โอเค แต่เราเดินทางขึ้นเครื่องบินนั่นใช้เวลาประมาณเก้าชั่วโมงเพราะเราต้องต่อเครื่องที่ เอ้าเราใช้เก้าชั่วโมงปะ
อ่ะถ้าองค์รวมเอาองค์รวม
แล้วชั่วโมง
เออ
ใช่อยู่ แต่ว่าฟิลิปปินส์ไวกว่าไทยหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน
ก็คือเราเราจะไปถึง เราจะไปถึงนู่นกี่โมง
ก็คือตีสามไทย แต่ว่าตีสี่ฟิลิปปินส์
ตีสามไทย โอเค Yeah, I I can record you.
Oh,
He
I'm I'm a YouTuber.
oh really?
influencer
Yeah.
Oh really?
influencer yeah yeah yeah
Wow.
Uh, what was your name again?
Uh, my name is Henry.
Henry. How old how old are you?
Yes, I'm twenty-four. This year I'm turning twenty-four.
twenty-four.
Yeah.
Philippine people?
No, I'm from Myanmar.
Oh, from Myanmar.
Yeah.
อ่าย่างกุ้ง
What is Yangon?
ย่างกุ้งมาเมียนมา
country country city
Oh, like,
City อ่ะ
like,
ย่างกุ้ง
yeah, Yangon. Yeah,
yeah ย่างกุ้ง
อ๋อ
the capital of like Myanmar is Yangon.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Henry you you can call him Art Arty
Yeah. What is Ati?
Arty
My my name my name
Oh, really?
อาตี
Ati. What about yours?
call me Ju
Joe.
yeah
จู
Oh,
จู
ครับ
my my brother.
oh,
พี่ถามเขาดิเขาจะไปไหน
ถามว่าอะไร
คุยตั้งนานไม่คุยไม่รู้เรื่อง
you you go โตเกียว
yes.
Nice. I I
โตเกียวฟิลิปปินส์เหรอ
ไม่เขาจะ ไปเขาจะไปญี่ปุ่น
No, in Japan.
อ๋อแบบไปลงก่อนเหรอ
ก็เมื่อกี้ถามแล้ว เขาจะไปต่อเครื่องไง
อ๋อ I think I think you travel Philippines
No. You have a girlfriend?
No.
อืม Japanese girl is good.
<laughs>
You like?
ชอบชอบไอ้นี่ชอบ
You like?
เราไทยแลนด์
Like this is my first time going to Japan.
อืม Oh, first time
Yes.
alone?
Now, like I have with my teachers then.
อ๋อ teacher.
พ่อมา
Yeah.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่อะไร
สนามบินมะนิลา
เฮียจะไม่รู้เลย
สนามบินมะนิลากำลังจะต่อเครื่องไปไหนนะ
ไปบูซูอังกาค่ะ
อะไรนะ
บูซูอังกาค่ะ
บูซูอังกา
ตอนนี้เป็นเวลาตีตีห้าฟิลิปปินส์แล้วค่ะ ก็คือค่ำคืนก็ยังไม่ได้นอนเลย
นี่มีคนพูดให้
<laughs> เครดิต
ตอนนี้เราจะต้องไปขึ้นรถบัสเพื่อไปต่อ Terminal สอง
โอเค เดี๋ยวเราก็จะต่อเครื่องไป บูลูเซียกา
บาเลนเซียกาบาเลนเซียกี้
อ่ะดูบรรยากาศกัน
เช่าเครื่องบินส่วนอันนี้ซื้อเครื่องบินส่วนตัวไว้ ดูดิ
ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่า บรรยากาศ ที่โคลอนจะสวยขนาดไหนนะฮะ ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านอาหารที่ฟิลิปปินส์ เมื่อกี้เขาถามสั่งน้ำอะไรนี่ผมสั่งอันนี้ไป ไทยเต๋า ไทยเต๋าลาเต้ แม่งแยกลัทธิด้วย เป็นชาไทย เอ้ยมึงดูสีดิ
โคตรเต่าเลยว่ะ
ลองกินดู น้ำแข็งให้น้อยด้วย ไม่ใช่อ่ะนี่มันกาแฟ
ก็มันมีลาเต้ไง
มันไทยเต๋าอะ
ก็มันถ่าย
ลาเต้มันก็คือนมเลย คืออะไรวะ โอเลี้ยงเหรอ
น่าจะมาจากลัทธิเต่าอ่ะ
โอเลี้ยงใส่นม
มันเลยเข้มๆหน่อย
อาหารฟิลิปปินส์วันแรก แย่งกันถ่าย เขาถ่ายเสร็จลองสาวๆถ่ายวิดีโอก่อน
เออ ได้นะ ได้ได้
เดี๋ยวเรามาลองกินข้าวฟิลิปปินส์วันแรก อันนี้เรียกเมนูนี้ว่าอะไรนะครับ
บิ๊กปีนอยค่ะ
บิ๊กปีนอย เรียกภาษาไทยว่าเนื้อเค็ม กับข้าวกระเทียม
เออต้องใส่มีเปล่า
ต้องกินไข่ดาวก่อน มันเหมือนเนื้อเค็มแหละ แต่มันมีเหมือนน้ำราดซอสเกวี่อ่ะ อืม แบบเหมือนพวกสเต็ก พริกไทยดำอ่ะ
ลองอันนี้ด้วยเดี๋ยว
ขอขออนุญาตหั่นไก่ น้ำมันดำดำอึบเลย
พันไก่ไก่ดำ
เอาหรอมันไก่ดำ ไม่ใช่น้ำมันดำเนาะ อืม พูดเลย บ้านเราอร่อยกว่า กินแปลกๆครับ ไม่ลองกินกันดูเรียกว่าอะไรนะครับ
ฮาวาย toast
Hawaiian toast
สับปะรดข้างบน
ขนมปังฮาวาย
ช่ำอ่ะ
มีแฮม มีสับปะรด แล้วก็มีชีสขนมปัง อือหือ ก็อร่อยดีอะ หั่นเร็วๆดีจูกระชับกระชับหน่อยดี มันเป็นมะเนี่ย
กูล่อมือ แม่งยังง่ายง่ายกว่า ไม่ถนัดแต่กินไม่ค่อยเป็นของพวกเนี้ย
เป็นไง อาหารฟิลิปปินส์
โอ้อร่อยอร่อยมากครับ อร่อยดีนะ อืม อืม โอเคครับ เราก็มาดูห้องนอนกันนะครับ นี่
ฝากรีวิวหน่อย ถือกล้อง อันนั้นน้องน้องน้องชายนะครับ น้องชายถือกล้องอยู่
มีห้องนอนก็คือ
คืนหนึ่งประมาณสองพันกว่าบาท
สองพันเปโซ
โอเซ
โปไซอ่ะ
ลองดูห้องก็โอเคนะน่ารักดี
อืม มีห้องน้ำอะไร
ดูห้องน้ำดีเลย
feel บ้านเขาก็จะสไตล์นี้ นะ นี่ แล้วก็มีดิสนีย์ดิสนีย์อ้าวไม่ใช่ <laughs> ไฮเซ็งไฮเซ็ง
นี่ที่อะไรไฮเซน
แล้วก็มีนี่ครับ นี่ ข้างๆ อ่า รีสอร์ทนะครับ ก็จะเป็นแนวแบบว่า เขาๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเป็นเกาะใช่ไหมพี่
ใช่
ทำอะไรนี่แล้วทำอะไรเก่งเก่งหน่อย <laughs> เห็นกล้องเก่งหน่อย
โอเค เดี๋ยวเรานอนพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปเดินหาที่เดินชิวๆตอนเย็น
โอเคพี่
ไป
เอาถ้าไม่มีกล้องไม่มีกล้อง
ไอ้เหี้ยเลิกถ่าย
พอมีกล้องพอมีกล้อง
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเดินกันชิวๆตอนเย็น
พอมีกล้อง พอมีกล้อง
โอ้ยถ่ายเหี้ยนักหนาไม่ได้เที่ยวที ตอนนี้ก็ตื่นมาที่ล็อบบี้แล้ว แล้วก็เดอะแก๊งหายหมดเลย เราอาจจะต้องเช่ามอไซค์ลุยกันแล้วว่าจูคู่หูอะ ไปเดี๋ยวเราไปหาเช่ามอไซค์กันดีกว่า เปลี่ยนแผนพูดก็ไม่ค่อยเป็น ตอนแรกว่าจะเช่ามอไซค์แต่ว่าพอดีมีพี่ไกด์ท้องถิ่น บอกว่าขับรถมารับแล้ว
ไม่ใช่ดิก็คือ ที่ไกด์คนเนี้ยก็คือเขาก็มาส่งเราแบบปกติอะตั้งแต่เช้าแล้วแหละเป็นไกด์ของเราแต่ทีนี้ว่าอยู่ดีๆเขาก็มาโผล่เฉยเลย มาโผล่ได้ไงไม่รู้อะ
ก็ใช่ไงก็เขาคงเห็นแล้วหัวยังฟูอยู่เลย
เนี่ยชอบตื่นสายด้วย
นอนไปตื่นหนึ่ง ไปกันต่อ โอเค นี่ดีกว่า ตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะไปเดินชมวิวกัน แต่ตอนนี้ก็คือ What flavor? Mango and chocolate.
Okay.
เอาผสมกัน
Mix mix
Mix mix
โอเค
I'm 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 a YouTuber.
Okay.
Thailand I'm most famous. เอาไหม Two mix two อันพี่คนไทยเหรอ
Thank you.
ไม่ใช่เป็นประมาณสิบห้า
How much How much money?
Twenty-eight.
ใครเอาอีกไหมอ่ะกินไหมเอาไหมเดี๋ยวจ่าย
ช็อกโกแลตมีกลิ่นข้าวโพด
อ่ะ three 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 people อ่ะ
มันมีรสอะไรบ้างคะ
รสช็อกโกแลตกับ
มะพร้าว
Mango.
อ๋อเอา mango มา mango มะม่วงมันมี mango one
ช็อกโกแลตมันเหมือนแบบข้าวโพดอะพี่ เหมือนปะช็อกโกแลตข้าวโพดอะ
มันอันเท่าไหร่พี่ตีเดี๋ยวปุ้ยจะ
ให้ปุ้ยให้กินให้หมดเลยดีกว่า
ไปเอาของปุ้ยดีกว่า
อร่อยแต่ว่าไม่มากินดีกว่า
เนี่ยของปุ้ยเนี่ย
อุ้ย
Sixty only. Sixty pesos.
สุดท้ายผู้หญิงจ่าย หลอกเขาหลอกเขามากิน
ปรับกล้องเป็นแนวตั้งนิดนึงนะเผื่อไปลง TikTok ได้ด้วย ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไป เพื่อไปดูภาพรวมของ Palawan โคลอน แบบขึ้นขึ้นขึ้นเขาอะนิดนึง เออ ดูบรรยากาศกันว่าจะเป็นยังไง ระยะทางประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบสี่ก้าวขึ้นอย่างเงี้ย เอาจริงแม่งเมื่อย แต่เดินง่าย เห็นวิวแล้ว
ละแค่นี้ถือว่าถึงแล้วพอละ
กลับเลยเปล่า
กลับเลยไม่เอาละ
ที่นี่เรียกว่ามันตาเฟียสขึ้นไปจะเห็น panoramic view
เลยเหรอคะเลยเหรอ
Beautiful of country.
Here in Coron, yeah. Ah, Miss Thailand.
Yeah, Miss Thailand.
It's a beautiful.
เอ่อ beautiful in Philippines.
Yeah.
Good.
Good.
คือแบบนี้ถือว่าสวยมาก ถ้าอยู่ฟิลิปปินส์
เขาอาจจะตอบเป็นมารยาทหรือเปล่าคะคุณน้า
ไม่ก็สวยมากถ้าอยู่ฟิลิปปินส์แต่อยู่ไทยไม่รู้
แรงนะ
เมื่อย
ทีนี้เดี๋ยวก็ถึงแล้ว
I walked for like two seconds and then like my hands were so sweaty. I was like,
อุ้ย
put away my phone.
งอแงเหรอน้อง
งอแงกับใครได้บ้างอะ
กับพี่ตี้
จบแล้ว งั้นเดินต่อ
สกปรกเลย
เอาฝามา พี่ก็เหนื่อยเหมือนกันแหละ
เหนื่อย
แอบแอบพักกันน่ะ
ใครก็ต้องเหนื่อย ข้างบนน่าจะแบบ
เขาใหญ่อ่ะอะ เขาใหญ่ไทยแลนด์อ่ะ
ก็คงประมาณนึงอ่ะ
เขาสามมุกอ่ะเขาสามมุกอ่ะ
คงประมาณนึงอ่ะ
ขึ้นไปก็แค่ไม่มีลิงอ่ะอะ
แล้วเราก็เดินมาถึงครับ ข้างบนก็มีวัยรุ่นเล่นกีตาร์
Tayo ay matanda na.
เหนื่อยจัด
Sana di tayo magbago. Kailan yakap yakapin
เหนื่อยไหม
โคตรโคตรจะไม่เหนื่อยอ่ะ
น้องชายขาไม่ค่อยดี
hanggang sa
ดี
มีผลปะ
pagtanda natin.
ไม่มีเหมือนมันไม่มันไม่เมื่อยตรงขาที่หัก
Sa'yo
ไม่ไม่เป็นอะไรขาที่หักเลย
อ๋อเหรอ
เออ
เมื่อยขาข้างธรรมดาแต่ขาข้างที่หักเฉยๆ
เออ มันเหมือนน้ำหนักลงเหล็กก็เลยแบบไม่ได้ไม่เมื่อย
ก็คือเดินมาเจ็ดร้อยขั้นก็ประมาณนี้แหละ
อืมเดินมาเพื่อฟังเขาเพลงอ่ะมาฟังเพลงอ่ะ
ไปดูซูมให้ดูวิวทิวทัศน์ด้วย
Pagdating ng araw,
ตรงนี้ก็จะมีเกาะ
ang iyong buhok ay
อังเหนียวโมโห
puputi na rin.
ผมว่าพี่ลองแล้วเอาเอาเสียงพี่
Sabay tayo mangangarap ng nakaraan sa atin.
เมือง ในสองนี้
Ang nakalipas.
Where where you from?
In Manila.
Manila.
มะนิลา
Nice to meet you.
We're Filipinos. Nice to meet
So so cute.
you. <laughs> That's okay. Thank you.
ไปเดินไปบอกเขาน่ารักแค่นั้นอะ
น่ารักเลยอ่ะ อืมต้องนั่งไงอ่ะ ขอไอจีปะล่ะ
ขอให้ให้ลูกเพจ
Where are you from?
Thailand.
Thailand. Instagram daw.
My I am am
Giliw naririnig
YouTuber in Thailand อ่ะ
You are a YouTuber in Thailand.
mo ba ang iyong sarili?
I your Instagram for for my fan, my subscriber
Kakabaliw lumalabas sa iyong bibig.
Instagram to
Sawadee ka. <laughs> I just did that because I watched
Alam kong uto-uto ako, alam ko na marupok, tao lang din
show show your Instagram. เดี๋ยวแจก แจกวาร์ปให้ ไทย people อ่ะ
naman kasi ako.
แฟนคลับอะ
May nararamdaman din din ako,
What's your name?
Ina.
di kasi
Ina.
อีน่าแอน
manhid na tulad mo.
Ina.
Zai.
Alam kong sanay bumitaw, minsan
อีน่า
Pakita mo na lang din yung I G.
tulad mo,
Ah, okay, I'll just show you her Instagram.
laliw na ba ako? Paano
and you
naman
Here.
what what is the
ako
Zai.
อีไซ
Zai.
nahulog na
ไม่ใช่
อีไซเน็ตไม่ค่อยโหลดเลยอีไซอะ
sa'yo?
ไป
Mo lang ba talaga
follow กันได้ Thank you ใช่ไหม
Thank you. You're welcome.
ako?
Thank you as well.
อืมแน่นเลยอะตอนนี้ก็อยู่ที่ ว่าเป็นบ่อน้ำร้อนมากินิต
ในคลินิก
มา
hot spring
มากิเน่ซูซู
hot spring
ออสปริงเกอร์
ปิงกี้
ดูบรรยากาศ
ตกใจหมดเลยอ่ะ
วิ เฮ้ยเด้
หวังเหยาซางกูมังชี่สิ่งเกียมากูเหล่าทั้ง หงเขาชาว
你说也没差，
อิโซคุยสังมังขี้พิงเสีย
你要小一笑。ขึ้นมาก็ทรายโซเลย Yeah.
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในบ่อน้ำพุร้อนที่ร้อนที่สุดในประเทศฟิลิปปินส์ มันร้อนมาก แต่เราก็ทนได้เพราะเราแข็งแกร่ง
สี่สิบเอ็ดองศาค่ะ
ก็ชิลอยู่นะ หนังกำพร้ากำลังลอกเลย หนังกำพร้ากำลังลอกเลย ขัดซะหน่อยดีกว่า คอดำขัดซะหน่อยดีกว่า ถ้าไปไกลเห็นปะ
หวัง没有ซีปักเหยา อุ้ยพี่ไอ้ดำมา
สิงมังเหย่า original original Potato Corner ดูลูกชิ้น
นี่คืออะไรอะ
วิลูกชิ้นแหนมหนอนอะ
ขนมจีบทอดอะ
Painit ako niyan.
กินแค่นั้นไม้ไม้พอแล้วจู
Wala na kayong soup?
Ate, wala nang
What is this?
Um, chicken ball.
Chicken
ชิ้นลูกชิ้นไก่
and
Squid ball and fish ball.
ปลาปลา and
Kikiam from fish.
recommended recommend
recommend for me best most ขายดี
you
most recommend อะ
This is quail egg. Quail egg.
กล้วยแหลง
Um, it's kind of bird.
Quail egg.
Chicken or pork
Bird
Yeah.
Bird.
bird
bird
Bird.
Egg. Quail egg.
ไข่
This is kikiam of made of fish
ปลาโอเค
and squid ball.
อ๋ออันเนี้ยมันไข่นก ไข่ไข่
That is chicken egg
ไข่ไข่นกกระทา
อืมมันมีตัวอยู่ข้าง ใน
chicken egg อืม
โอเค
and fish ball and chicken ball and siomai
fish ball เอาไก่ไป
flavor chicken.
เอาไก่มาหนึ่ง
ไก่
อย่างละอันนี้พอนะ
อันนี้เหรอ
นี่ดี นี่ดี
อันนี้ chicken
chicken and this one
พี่จ่ายดี
เขาก็รอมึงไม่จ่ายตังค์สักที
ผมไม่มีตังค์
ก็นี่ไงก็มึงถือกล้องฟรีเขาก็รออยู่เนี่ยเขาก็รอจ่ายตังค์อยู่
ก็มาฟรีเที่ยวฟรี
เขาก็รอเงินอยู่ไอ้เหี้ย forty
Yeah.
แล้วเขาไม่ทอนอ่ะ
เอากูไม่เอา
อ้าวแล้วพี่ให้เขาไปร้อยหนึ่งเลยอ่ะ
ให้ห้าสิบ
เฮ้ย นี่เราก็จะเลือกเป็นแบบลูกชิ้นปลาอะไรเหมือนแถวบ้านแล้วอ่ะ
หมังสีกูยาวขาวปูชื่อ
อืม โอ้ หมังหมี่เย่าเสาหมี
โอ้ โอ้แป้งล้วน
โอ้เช อ่าตาผม
ว่า มันมีชีส
มีชีสด้วยเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันชีสหรือมันเน่า
อ้าว ฟังรู้เรื่องนะ กรอบป่ะ
อืม
อืม
ลูกชิ้นปลาเน่า อันนี้เหมือนไทย
งั้นพี่ก็ถือเลย
ล้อเล่น
กูรอ ไว้ทัวร์ลง อืม โอเค thank you โอ้ย sorry thank you thank you
Thank you, sir.
Salamat Salamat อืม ลูกชิ้นนะ
น้ำเปล่าอ่ะ
เฮ้ย
ก็คือไม่อร่อยเลยเฮีย
ที่มาเดินมาทำไมวะ
ไม่อร่อยเลย
เว้ยเหอะเฮียคอเลสเตอรอลขึ้นเต็มอ่ะถ้ากูแดกเลยนะ
โอเคครับตอนนี้ก็มากิน มาลองเบอร์เกอร์ของชาวเกาหลีที่มาเปิดที่ฟิลิปปินส์ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวลองดู แต่อันนี้ขนมลิ้นลิ้นหมา ของฟิลิปปินส์อุ้ยหอมอยู่นะ
อร่อยอร่อย
ติดฟันปะ
อืม
ต้องติดฟัน ของแท้ต้องติดฟัน อร่อยอร่อย โอเคดูเบอร์เกอร์จากคนเกาหลี หนึ่งร้อยห้าสิบเปโซตกประมาณหนึ่งร้อยบาทร้อยเจ็ดสิบเปโซประมาณร้อยร้อยยี่สิบบาท เรากัดเลยคำใหญ่ๆ
ร้อยสิบ
ร้อน รสชาติก็แบบ homemade อะ ถามว่าอร่อยมากไหมก็
กินได้
ตามราคาร้อยสิบบาท แต่ดีกว่าไปกินสตรีทฟู้ดแบบไม่มีคุณภาพอ่ะอันนี้ดูมีคุณภาพกว่า ร้อน ผักเผือกอะไรเขาก็ให้เยอะนะ
อารมณ์แบบว่าเหมือนผักกินผักจะเยอะหน่อยเพราะให้ผักเยอะ
เราต้องบีบนิดนึงวะ
แล้วก็แบบว่ากลิ่นขนมปังเขาจะมีมีเอกลักษณ์หน่อยเพราะว่าร้านเขาทำเบเกอรี่เป็นหลัก
โอริโอ คาราเมล โดนัท
ไอศครีมเจลาโต้คืออะไรพี่
ไอศครีมแนวแบบ ผสมปีโป้อะ
เหรอ
เป็นเจลาโต้เอาวานิลา and how how much one scoop คือ one เอา เอาวานิลาหรือเอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอเอา one สตรอเบอรี่ yes I can taste taste matcha ขอชิมด้วย
ชิมฟรีอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันกูจะแดกได้ตาดูเขาตัก มีเลอะเลอะอะไรมาด้วยนั่นน่ะ
เลอะถุงมือดิ
เฮ้ยเหี้ย แมงสาบเกาะขาระวังหลังจู
ปีเตอร์
Monster
ปีเตอร์
แม่งเกาะขากูใหญ่เลยสัตว์
แล้วแม่งอยู่หลังคาผมด้วย
Thank you อุ้ยอร่อยเลย
โอเคครับ
อร่อยกว่าไอ้ที่กินตรงเขาสามมุกเยอะเลย
ใช่เหรอ
อืมที่กินตรงทางขึ้นเขาอะ
ก็ดูด้วยแม่งอันละเท่าไหร่อ่ะเนี่ย
ตีเป็นเงินก็ประมาณแปดสิบอุ้ยอร่อยมากเลยจัว
ใช่เหรอ รถจะชนตาย ไม่ค่อยมีแสงอะ อืม
อร่อยนะ
อืมมีรสนมด้วย
อ่ะไปกันต่อ